โอ้โห ได้ที่นอนใหม่เหรอครับ กับยายเหรอครับ จับนมกินเองเลยเหรอครับ อือหือพี่พอใจจุ๊บด้วยตัว
สั่งขี้หมูกมันแน่เอากระดาษเช็ดชูมาเอาน้ำเกลือเช็ดดังมันจะเสียไปน่ะ
ได้ค่ะยังเลย
เช็ดให้พอใจก่อนน่ะ
นะอยู่ไหน ได้
ผู้ใส่เจียมเกียร์ ผู้ใส่
ไม่ใส่ละยาย
มันขี้หมูกมาสร้างออกเกิดด้วยคนน่ะแห้งแล้วน่ะเห็นปะ
แม่ดูนี่หนูใส่ให้น้องสองอันเลย
ไหน ว้าว <laughs> กำไรขา พี่พอใจใส่ให้เหรอคะอ่าพี่พอใจใส่ให้เหรอคะน่ารักจังเลย <laughs> พี่พอใจใส่กำไรขาให้ครับ โอ้นอนกินนมเหรอครับ อร่อยไหมครับอุ่นน่ะจับกินเองเลยเด้ เออ เออจับกินเองเลย โอ้ ง่ายเลยครับกินเยอะๆนะครับ น้องพร้อมหกเดือนแล้วครับ ส่วนพี่พอใจสี่ขวบ เก้าเดือนแล้วค่ะ อ่า นะเบิ่งเพิ่นหิวหลายยายเพิ่นคือสิเล่นเมียพุ่นน่ะพุ่นน่ะยายพุ่นน่ะ <laughs> กินเอากินเอาเลยอืม
ก็เอานี่ผสมเยอะมากเลย
เอา ไปละเอ
ไม่เยีย
อ
แม่รถหลุด
เอา หลุดยังไงลูก รักเก
หนูจะออกยังไง